ไม่ดีไม่ต้องวอยไว่เอาถ่ายทำไมครับตะววยไว่ทำไมหลานเจ้าของร้านถ่ายทำไมถ่ายเลยไมวายทําทำไมไม่ได้วอยไวคุณแจงคิวอะจะไปรู้แล้วไงคิวให้จอดเองคุณแซงคิวทวนออกเลยไม่ไม่รับลูกค้าไม่รับลงเคเทียเลยได้เลยไม่ต้องกลัวไม่กลัวอยู่แล้ววยไวททำไมไม่เข้าใจเชิญครับเชิญเลยเชิญออกเลยครับออาอยู่แล้วออกเลยออกเลยคุณออกเลยอออยู่แล้วไม่แต่แต่พูดดีๆกันนะ คุณจอดแฝงคิออกเลยออกเลยไม่ไม่คือสติอารมณ์หน่อยออกเลยครับออกเลยออกเลยถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปด้วยออกเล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 ยครับออกเลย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 คุณไม่ฟังคาอ้งที่าแล้วบอกเราไม่ได้แซงคิวเราคิดว่าออกเลยออกไปเลยออกไปเลยออกไปคุณเป็นอะไรมากเนี่ยไปไป ออกไปเลยเป็นอะไรมึงออกไปมูหลานเจ้าของร้านมึงออกไปเป็นอะไรไม่เข้าใจมันให้คิดไงจะเล่นหนูเนี่ยป้าจะเล่นอะไรออกไปเราไม่อะไรเหรอไม่เราไม่เข้าใจเขาตะโกนด่าเราทาไมไม่เขาบอกไมเขาไม่แยงคิวเราหนูไม่คี่เลขหนูไม่รู้แองเดี๋ยวเขาแบบคืนหนูคิดว่าหนูจะต้องวนหาที่ตอดเองแบบคืนป้าหนูมาจากกรุงเทพหนูไม่ใช่คนแถวนี้ค่ะอ่ะเลยคับออกเลยแต่มาตะโกนด่ากันอย่างนี้ออกเลยแล้วมันติด ออกเลยครับออกเลยเชิญค่ะเชิญเลยครับรถมันหาติดทำอะไรที่หลังหลังหลังได้พวกเพื่อนต้อมีปืนเยอะออกเลยออกเลยคุยคุยกันออกไปเลยออกเลยรีบหน่อยคะรถมันจะเต็ออกเลยครับออกเลยออกเลยเดี๋ยวตำรวจจะตามมาเตียนไว้ออกเลยเป็นอะไรเนี่ยหกเก้าสี่หกออเลยเลยที่นี่ที่ไหนอ่ะเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนครสวรรค์ เขาเป็นเขาเป็นหลานของแฟรี่แลนด์น่ะหลานเจ้าขออะไรคืออะไรมันเขาใจงงอันทานมากไใครได้สออยู่แล้วนี่อะไรของแกวะกินอ่ะก็ไม่ได้ออยู่แล้วอะไรของมันน่านอนตะโกนด่าเว้ยเว้ยช่างอ่น